โอ้โห
ตายแล้วหนูตายหนูตกใจ
เล่นกันอย่างนี้
หนูตายแล้วพอมาก็ตกใจอยู่ มันมาจานแบบจานเหมือนในคลิปอะจานเบลอ
แบ่งครึ่งคือข้าวจานหนึ่ง
เยอะ
คือข้าวกล่องเวลาเรานัดกองอะแล้วแบบเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือแบบกล่อง
ข้าวกองน้อยปกติ
ร้านพี่เป็น ข้าวมันไก่สิงคโปร์เคยกินไหม ก็คือ เศร้า เสียใจว่ะ MNK Squad วันนี้ครับชี้เป้าร้านถูกกลับมาอีกครั้งชื่อคอนเทนต์นี้ป่าวะ
ชี้เป้าถูกและดี
ถูกและดี
ถูกและดีก็คือเราจะให้แต่ละคนไปหาอาหารร้านที่ถูกและดีที่ตัวเองแบบเคยกินที่กินอยู่แล้วประจำอะไรเงี้ยเอามา แนะนำให้คนอื่นๆกินปกติก็จะเอามาให้มาร์ทกินใช่ไหมแต่ว่ามาร์ทบอกว่ากินเยอะไม่ไหวแล้วก็เลยพวกมึงกินกันเองเถอะก็วันนี้เราก็เลยจะมานั่งกินกัน4คนเพื่อความคึกคักสนุกสนานอ่ะร้านแรกเป็นของใครดี
โอ้พี่โค้ดน่าจะเจ๋งสุดแล้วแหละพี่โค้ดอ่ะ
โอ้ยขอให้โค้ดที่เด็ดต้องเก็บไว้สุดท้าย กูว่าคนเนี้ยต้องสุดท้ายต้องทั้งตลกทั้งอร่อย
อร่อยตลกอีก ร้านแรกเป็นของ
แรกของมึงแล้วกัน
ของอ้าว
ของคุณวิวครับ
ร้านแรกเป็นร้านที่ผมแบบกินตอนเช้าๆบ่อยโต้รุ่งมาแล้วก็มากินเป็นร้านต้มเลือดหมู
ก็คือเป็นต้มเลือดหมูก็เหมาะกับกินตอนเช้า
เปิดตั้งแต่แบบตี 4ตี 5ปิด 11 โมง
ตื่นเช้าแหละใช่ไหม
ยังไม่ได้นอนนะดิ ทำงานหาเมื่อหาข้ามคิดดู
อ๋อเหรอ
ตัดต่ออย่างเงี้ยแบบ
แรงอะไร
แรงอะไร ตัดต่อก็นับเป็นแรงเหรอ
อ๋อตัดต่อมี diamond
ไม่มี diamond เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน
อยู่แถวไหนร้านอยู่แถวไหน
ร้านอยู่แถวข้างพาต้าเอ้ยตอนแรกอยู่ข้างพาต้าแต่ตอนนี้เขาย้ายไปตรงไอ้ตรงแยกอรุณอมรินทร์
จากพาต้าไป
จากพาต้า
เลี้ยวขวาไปศรีราช
เลี้ยวขวาไปศรีราช
ร้านอยู่
ทางซ้าย
ร้านอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา
อยู่ซ้าย
อ๋อร้านอยู่ซ้ายมือ
ต้อง
เลี้ยวเลี้ยวแล้วใกล้เลยยัง
ยังไม่ต้องเลี้ยวถ้าเลี้ยวเลยแล้ว
เอ้า
อย่าเพิ่งเลี้ยว
อย่าเพิ่งเลี้ยวด้วย
ยังไม่ต้องเลี้ยว
อ๋อคือยังไม่ต้องเลี้ยวไปศรีราช
เฮ้ยไม่ใช่ศรีราชสิศรีราชทางขวาเราไปดูคลิปกันดีกว่า ตอนนี้กำลังเดินทางไปร้านต้มเลือดหมูย่านพาต้านะฮะ อันนี้ผมพามาให้ดูก่อนว่าตอนแรกร้านมันอยู่ตรงนี้ซึ่งเดินมาแบบใกล้มากจากคอนโดที่อยู่นะ เสร็จปุ๊บ เขาก็ย้ายไปอยู่ ข้างในนั้นแต่ตอนนี้เขาย้ายไปอีกแหละ แต่ว่าไกลมากอยู่แยกอรุณอมรินทร์นะครับ มาถึงแล้วนะครับ เขาย้ายมาจนผมงงว่าอยู่ตรงไหน มาแล้วนะครับต้มเลือดหมู กับก๋วยจั๊บพิเศษหมูกรอบ ชิมน้ำต้มเลือดหมูกันเลย อร่อย หวานหวานเค็มๆตามสไตล์ต้มเลือดหมู มีเลือดมีไส้ไส้นี่เขาอร่อยมากนะอันนี้เขาทำดีมากเลยให้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ ก็มีหมู ชิ้นเป้งๆ แล้วเครื่องใน เหนียวเด้ง อร่อยหอมไม่เหม็น ต่อไป ก๋วยจั๊บ ดูหมูกรอบเขานะหมูกรอบเขาแบบทีเด็ดนะ เห็นไหม หมูกรอบ ลืมบอกราคา เมื่อกี้ต้มเลือดหมู40 บาทอันนี้40 บาทพิเศษน่าจะ50แล้วก็ข้าว5 บาทมั้ง ครับนี่เจอพี่เจ้าของร้านแล้วเห็นเมื่อกี้ยุ่งๆอยู่ไม่กล้าเข้าไปทัก อันนี้พี่ย้ายมาจากตรงพาต้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ทำไมย้ายมาพี่
แต่ตอนนั้นเขาจอดรถไม่ได้ไงรถเขาก็ไม่ให้จอดอะไรก็ไม่ให้จอดก็เลยย้ายมาอยู่
แต่ว่าในซอยอะไรมีที่จอดไหมครับเหมือนเข้าไปข้างหลังเนาะ
มีครับพี่ข้างหลังข้างหลังเนี่ยครับ
จะมีที่จอดอยู่ข้างหลังนะ
รถยนต์จอดฟรี
ใช่ครับอันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ตี 4ถึงเที่ยงครับ
อ๋อตี 4ถึงเที่ยงเปิดตั้งแต่ตี
เที่ยงครึ่งครับเดี๋ยวอนาคตน่าจะประมาณบ่าย
4 นะ
2นั่นแหละเดี๋ยวรอดูก่อน
อ๋อ ได้ครับขอบคุณมากครับ เรียบร้อยหมดอิ่ม นะครับไปอร่อยกัน
โอ้โห
ตายแล้วหนูตายหนูตกใจ
เล่นกันอย่างนี้
หนูตายแล้ว
ดีนะอยู่หลังกล้องมันอุทานด้วย <laughs> แต่พอมีมาอยู่หน้ากล้องมันไม่มีหลุดออกมาเลยนะ
เออว่ะ
เออ
ไม่มีหลุดได้ไงวะ
เออ
อย่า
เซ็นเซอร์นะคะ
เป็น
หมูกรอบตลาดอินดี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
จำได้เนี่ย
แป๊บนึงนะดูชื่อร้านแป๊บนึง
เอ้าคนละร้านด้วยเหรอ
เนี่ยที่พี่เขาชื่ออะไรนะที่เขาเล่นดนตรีอ่ะใช่ป่ะ
พี่ใจแอนคือถ้าวันไหนมีพี่เล่นดนตรีอ่ะพี่ก็จะปิดร้านไปเลย
ใช่ครับ
ใครจะรู้ได้ว่าพี่เขาเล่นดนตรีก็ต้อง
ก็ต้องวงเขาแหละเพจวงเขาแหละ
เพจวง
พี่
อันนี้พี่ใจแอนพี่ใจแอน
ใจแอนนะไม่ใช่ ไม่ใช่
เนื้อ3-4 ก้อนเครื่องในเยอะ
เครื่องใน
เครื่องในเพียบ
ไส้
อุ้ย
เลย
เขาอร่อยมากนะ
เลือดเยอะนะพี่
ขอลองกินเครื่องในเพราะว่าต้มเลือดหมูเนี่ย
เครื่องในดีมากไส้คืออร่อยมาก
ต้มเลือดหมูเนี่ยคือเขาวัดกันที่เครื่องในเลยว่าทำเครื่องในแบบ ขาวหรือเปล่า
ผ่านนิดนึง
เฮ้ยได้
นี่
อร่อย
ทุกคนไม่เกรง
คือกูชอบกินต้มเลือดหมูด้วย
ต้องกินเลือดต้องกินเลือด
กูเป็นคนแบบชอบกินต้มเลือดหมู
ต่อด้วยก๋วยจั๊บอันนี้เป็นพิเศษ50 บาท
ซึ่งก็คือเครื่องเขาก็คล้ายๆต้มเลือดหมูแหละทุกอย่างมีไส้มี
อันนี้เรียก
ตับปอดเซียงจี อืม พริกสักหน่อยเนาะ ให้แบบเผ็ดปลายปลายลิ้นแต่เขาไม่มีกลิ่นพริกไทยเลยนะก๋วยจั๊บเขาเนี่ยเฮ้ยเขาข้าวหมูกรอบอร่อยดีนะ
เป็นไง
โอ้หนังกรอบมาก
แต่สู้ของผมไม่ได้หรอก
นี่รอดูกันเลยดีกว่า
หมูกรอบอร่อยมาก
อ้าวเขาพูดกันจบไปแล้ว
ถือว่าถูกไหม
ถือว่าถูกเนี้ย40 บาทอะหายากอยู่แบบคือไม่ใช่ว่าแบบ random ไปแล้วจะแบบได้ราคา40แล้วเป็น40ที่เครื่องครบเครื่องในหมูเด้งหมูชิ้นเลือดก็ให้มาเยอะจริงๆถ้าเกิดบอกเขาอ้อนๆว่าชอบกินเลือดเผื่อได้เยอะกว่านี้ด้วยเนี่ยก๋วยจั๊บ50ใช่
ใช่
50ไม่มีแล้วนะตอนนี้ก๋วยจั๊บอะคือแบบ65 6 80อะคืออันเนี้ย
ถ้าธรรมดาก็40มึงอะ
ธรรมดา40
เออก็40พิเศษเลย50
ถือว่าร้านนี้ดีมากชื่ออะไรนะ
จอมอะไรนะ
โอ้โหมึงชอบกินจริงปะเนี่ย
ผมไม่รู้ชื่อร้านไง
ปกติคือ
ปกติคือข้างพาต้าจอมทัพเขาชื่อจอมทัพ
จอมทัพ
ใช่
ร้านต่อไปของกิ๊กแล้วกันร้านอะไรร้านชื่ออะไร
ร้านชื่อ
เดี๋ยวแบบไม่บอกไปดูในคลิป
เดี๋ยวโอเคไม่บอกเดี๋ยวไม่บอก ไปดูในคลิป
เหมือนพูดตามกูเลย ร้านอะไรร้านอะไร
ไม่บอกไม่บอก จะให้ไปดูในคลิปเพราะในคลิปหนูบอกแล้วไง
อ๋อโอเค
ในคลิปหนูพูดหมดแล้ว
ไปดู
ไปดูคลิปไปดูคลิป ตอนนี้นะคะเราจะไปร้านโจอี้ตามสั่งซึ่งอยู่ หน้าช่อง7เพราะร้านเนี้ยเคยมากินหนึ่งครั้งแล้วรู้สึกว่าแบบตกใจมากเพราะราคามันแบบมากินตอนที่ราคามันยังไม่ขึ้นด้วยคือราคามัน ถูกมากแล้วมันให้เยอะมากน่ากลัวมากร้านอยู่ตรงซอยพหลโยธิน 18/1 แยก 8 ตอนนี้มาตอนใกล้จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าคิวเยอะไหมแล้วก็จะเหลืออะไรกินบ้าง แล้วก็นี่อันนี้เป็นเมนูเดี๋ยวถ่ายเมนูให้ดูนะคะว่า มันแบบเนี่ยราคามันดีมากทุกคนดู เดี๋ยวให้ดูว่าพออาหารมาถึงอ่ะจานใหญ่แค่ไหนแล้วรับรองเลยว่าจึ้ง แล้วก็เดี๋ยวไปขิงกันที่สตูว่าของใครอ่ะมันจะจึ้งกว่ากัน ทุกคนอันนี้ก็คือข้าวมาถึงแล้วเดี๋ยวบอกก่อนว่า อันนี้คือธรรมดานะคะ แล้วก็กิ๊กเพิ่มไข่ดาวไปกะเพราหมูสับธรรมดา40เพิ่มไข่ดาวอีกฟองหนึ่งเป็น50อันนี้กะเพราไก่กรอบธรรมดา น่าจะ40 บาท คือรสชาติอะก็คืออาหารตามสั่งแบบเบสิกอร่อยกินได้ แล้วคือใครที่เน้นแบบกินอิ่มอะ คุ้มร้านเนี้ย เดี๋ยวซื้อกลับไปที่สตู มั่นใจว่าของตัวเองอะชนะพี่ปินแน่ EP เนี้ย
ก็บอกมาเลยว่าหนูไม่รู้จะไปร้านไหนหนูเลยดู TikTok แล้วหนูไปตามมาค่ะ
ไม่เรื่องราวเป็นอย่างนี้ก่อนคือเราเคยไปกินแล้วไงเพราะว่าแบบว่าเรา
มึงเพิ่งดู TikTok เมื่อวานนี้แหละ
ไม่ใช่
หนูย้ายมาอยู่
หนูเพิ่งย้ายไปอยู่แถวนั้นแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าร้านข้าวร้านไหนมันอร่อยแล้ว search แล้วอ้าวมันก็ใกล้เรานี่เราก็เลยลองไปกินแล้วไปกินมา2-3 รอบแล้วก็นี่ก็คือไปใช่ไหมแล้วทีนี้สั่งคนละจานแต่ตอนสั่งก็หันไปมองโต๊ะอื่นแล้วล่ะว่ามันเยอะเนาะก็พยายามยังปลอบใจตัวเองอยู่ว่าเขาอาจจะสั่งพิเศษพอมาก็ตกใจอยู่มันมาจานแบบจานเหมือนในคลิปอะจานเบลอ
แบ่งครึ่งคือข้าวจานหนึ่ง
เยอะ
คือข้าวกล่องเวลาเรานัดกองอะแล้วแบบเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือแบบกล่อง
ข้าวกองน้อยปกติ
โอ้
ราคาในคลิปบอกแล้วแต่บอกคนดูอีกรอบหนึ่งว่าอันนี้ถ้าเป็นกะเพราหมูสับธรรมดา40แต่ว่าเพิ่มไข่ดาวมาด้วยก็เป็น50
50
แต่ว่า
ทะเล
เพราะว่าวันไปอ่ะคือปกติไปอ่ะไม่เคยไปตอนช่วงเช้าเลยก็จะไปตอนบ่ายๆมันก็จะไม่เหลือทะเลให้กินพอเป็นทะเลปุ๊บ
150
ขอดูเลยไม่ได้สั่งทะเลบ่อยมันจำแล้วคุ้งราคาไม่ได้หรอก
ทำไมไม่จำก่อนมาถ่าย
จำแล้วแต่ตื่นเต้นเมื่อกี้โดนโยนมุกเริ่มงง
50 บาท ทะเลผัดพริกเผามีกุ้ง1 2 3 4 ตัว5ตัวอีก
ปลาหมึก
เขาได้
ปลาหมึกอีก4 5 6ชิ้น
มีปลาดาวด้วยนี่
ไม่มี
อ๋อมันถึงว่าทะเลแบบนั้น
มีนางเงือกด้วย
มีหอยเชลล์อะไรนี่ เดี๋ยวชิมด้วยนะคะ
แล้วแต่อร่อย
เดี๋ยวลองนี่อร่อยมาก
อร่อยรสผัดอร่อยมาก ขอลองชิมไข่ดาวก่อนไข่ดาวแต่ละร้านรสชาติไม่เหมือนกันเลย
บอกคนดูก่อนว่าในคลิปจริงๆร้านเขามีหมูกรอบแต่ต้องไปเช้าหน่อยแต่วันนี้ไปเช้าเกินหมูกรอบยังไม่เสร็จ
เอา เขาผัดพริกเผารสชาติคือผัดพริกเผาในร้านอาหารตามสั่งมันจะมีรสแบบนึงแต่อันเนี้ย เขาผัดพริกเผาเหมือนร้านข้าวต้ม
อร่อยมากอ่ะอันนี้
เป็นผัดพริกเผาที่รสชาติแบบกลิ่นใบ โหระพาแรง
ๆมีความหวานกลิ่นหอม
เนี่ยดูดินี่คือจานมาตรฐานที่ใช้กันปกติอะวางข้าวเข้าไปอะตักยังไงก็หกก็แสดงว่ามันเยอะมาก
ให้ข้าวเยอะมาก
ร้านพี่เป็น ข้าวมันไก่สิงคโปร์เคยกินไหม ก็คือ เศร้า เสียใจว่ะหมดความมั่นใจ
เขาแบบเอ้ย
ไม่รู้ไม่กล้าพูดเลยไปดูคลิปเลยก็ได้
ดูคลิปดูคลิป
เย้ไป ตอนนี้ที่เป็นกี่หมอใส่
หวานหวาน
โอเคครับตอนนี้พี่พามาอยู่แถววรจักรนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8 โมงก็คือตื่นเช้ามากซึ่งวันนี้เราจะพามากินนี่ร้านตรงอยู่ข้างหลังนี้ชื่อร้านว่าเฉิงกงเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์เพราะว่าพี่ชอบกินข้าวมันไก่สิงคโปร์มากแต่ว่าเวลาไปกินในห้างหรือว่าไปกินแบบ ร้านในตัวเมืองหน่อยมันก็จะมีราคานิดนึงใครไม่รู้ว่าข้าวมันไก่สิงคโปร์มันจะต่างกับข้าวมันไก่ธรรมดายังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันในร้านเคยมากินครั้งหนึ่งตอนนั้นมาทำธุระแถวนี้แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันถูกจังวะก็เลยแบบคิดว่าร้านนี้ก็น่าจะเผื่อใครชอบข้าวมันไก่สิงคโปร์เหมือนกัน ไปดูครับ มาแล้วข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็ เนี่ยครับมันจะมีน้ำ ที่ราดอยู่ เหมือนเป็นซอสสีน้ำตาลน้ำตาลอะไรสักอย่างนั่นแหละมันทำให้มันเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ ซึ่ง เนี่ยไซส์เนี้ยไซส์ S เนี่ย ไซส์ S ซึ่งอิ่มแล้วนะนี่คือเยอะนะ50 บาท อุ้ยซุป เช้าๆแบบนี้ได้ซุป ซุปเขาจะแบบ ออกคือมันจะไม่ค่อยพริกไทยเหมือนเรามาใส่ทีหลังอะไรเงี้ยได้เป็นแบบหวานเค็มกลมกล่อม ส่วนไก่นี่ก็เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวจิ้มให้ดูเลย มันจะแบบ เด้งๆเงาๆประมาณนี้นะ ลืมว่าตัวเองสั่ง เคาหยกมาด้วยจานหนึ่ง ขอบคุณครับ จะกินหมดไหมวะเนี่ย เดี๋ยวสั่งอันนี้ไปให้น้องมันกินกันด้วยแล้วก็ น่าจะเราสั่งไก่ทอดกับไก่ย่างไปให้ลองด้วยจะได้แบบรู้เลยว่าร้านนี้เป็นไง มาแล้ว
อะไร
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าครับลูกค้าสามารถปรุงได้
ผสมเองเหรอ
ปกติข้าวมันไก่สิงคโปร์มันก็จะมีน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ธรรมดานะ
ฮะ
เนี่ยอันนี้เป็นมันจะเป็นเหมือนพริกเผา
พริกอันนี้อะไรพริกเผาเหรอ
เท่ากับว่าของสิงคโปร์จะสามอันนี้เป็นพริก
อ่า
เป็น
ซีฟู้ด
พริกผัดก็อ่ะตักข้าวก่อนตักข้าวตักข้าวตักข้าวครับตักข้าว
เข้ามัน
พี่โค้ดพี่โค้ดพี่โค้ดไอ้เรากินแค่นี้พี่โค้ด
อ๋อโทษทีโทษทีผมอยากกินนะผมอยากกิน
โอ้
ต้องชิมแบบมีน้ำจิ้มก่อนใช่ไหม
ยังไงนะ
ถ้าเกิดปกติที่กินก็จะใส่ ไอ้นี่
อ๋อยังเหรอ
อ๋อ
เอายังอ่ะ
คือความสนุกของการกินข้าวมันไก่สิงคโปร์คือเราสามารถเปลี่ยนน้ำจิ้มมันแบบแล้วแบบเอ้ยอยากได้
เปลี่ยนทุกคำ
feel นี้คำนี้อยากได้ feel นี้คำนี้อะไรเงี้ยหนูเอาอะไรลูก
เออพี่โค้ด
เอาไก่ครับอู
เออ
อร่อยมากเลยพี่ชาย
บอกก็ได้ลูกบอก แต่เขาขาย50 บาทซึ่งมันแบบถูกจริง
สั่งหนึ่งจานอย่างเงี้ยก็คือได้เลย
ได้คือถ้าจะไปขอเขาเขาคงให้มาเป็นฐานหลุมแบบหลายๆหลุมอ่ะ
อ่า
แล้วก็เขามีไก่ย่างด้วยแต่ไก่ย่างถ้าเป็นข้าวมันไก่จะจานละ60หนังมันก็จะแบบมีซีอิ๊วยังไม่เคยกินกันชิมดีกว่า เฮ้ยไก่ย่างอร่อย เฮ้ยไก่ย่างอร่อย
ไก่ย่างต้องจิ้มน้ำจิ้มหน่อยอะ
ไก่ทอดนี้จะเป็นแนวแบบ เหมือนข้าวมันไก่ทอดทั่วไปแต่ว่า
หอม
วันนี้ลองสั่งเมนูที่ไม่เคยสั่งมากินด้วยก็คือเคาหยก เคาหยกบะหมี่เคาหยก
ข้าวหยกคืออะไรวะ
เขาหยกคืออะไรคะ
เคาหยกคือหมูต้มซีอิ๊วอ่ะ
อ๋อ
เออถ้าไปกินตามร้านอาหารจีนหรืออะไรเงี้ยราคามันก็จะ ไม่น่า คือทั้งถ้าได้ทั้งบะหมี่ทั้งข้าวหยกมาแบบเนี้ยหมดเนี่ยจานเนี้ยคือ200ก็เป็นไปได้
โอ
แต่นี่คือเขาขาย99
้
บาท
โห
แล้วถ้ามันถึงเรียกเขาหยก
เนี่ยเขา
มันภาษาจีนคุณจะรู้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไว้เขาเป็นสีเขียวแบบนี้เหรอนี่หน้าคนไหมอ่ะแล้วก็ไว้เขาเป็นสีเขียวตรงนี้
ฮะ โอ้ยต้องยกให้คนดูเล่นละ
โอ้ยเล่นยากเลยอ่ะ
ต้องยกให้คนดูดูแล้วแหละถ้าเล่นขนาดเนี้ย
นี่ ใช่ไหม ที่เน้นที่เน้น
อันไหนเป็นหน้าไหนเป็นหน้าไหนเป็นหน้า
นี่เป็นหน้าไง
อ๋อ
เดี๋ยวผมใส่ตาให้ด้วยแป๊บนึง
เออโอ้ โห
นี่มีตาด้วย
โอ้
นี่ก็เป็นเขาที่เน้นเด่นๆคืออันนี้
เอา เอาฝืนต่อฝืนต่อ
สีเขียวสีเขียวเนี่ยเขาจะเน้น
เขาเลยเรียก
อันนี้เขาแค่ใส่มาเสริมๆแต่ที่หลักๆคือตรงนี้เป็นเขาโยกอันนี้
อ๋อคืออ่ะเขาหยกคือตรงนี้ อ๋อ แต่ว่าปกติเขาเรียกอันนี้นะเขาหยกอะ
หมู เอาเหรอ
ไม่ใช่คนชื่อหยกเข่าตกไปเลยในหม้ออย่างเงี้ยไม่มีอะ ใช่ไหม
กิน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 
อ่ะกินกิน
กินดีกว่า
เป็น99 บาทที่แบ่งกินได้2 ครั้งเหมือนกันถ้าแบบว่าเราจะได้กินบะหมี่เคาหยก เอาหนูเอาเลยลูก
เดี๋ยว
ขอกินด้วยครับ
รอก่อนรอก่อน
หนู หนูกินอะไรลูก
บะหมี่ครับ
โอ้ตักไปซะเยอะเลย
เห็น
โอ
โอ้
้
เดี๋ยว
นะมันเข้ากับบะหมี่ใช่ไหม
มันอร่อยมากเลยน้ำมัน กลิ่นน้ำมันปะอร่อยมากหวานๆเค็มๆอ่ะ
เออใช่ใช่
ความใหญ่นี้จะอร่อยไหม
เออได้ได้ได้ โอ้ยหา ความรักความเมตตา อ่ะก็ จานนี้ไก่รวม3อย่างที่เราเห็นนี่ที่มีไก่ทอดด้วย149มี99ข้าวมันไก่สิงคโปร์ไซส์ S 40 บาทร้านชื่อว่าเฉิงกงนะครับอยู่ตรงแถวถนนวรจักรแถวซอยปากซอยบ้านดอกไม้ มา
อุ้ยที่เด็ดนี่
ทีเด็ดมาแล้วร้านสุดท้าย
โอ้ยรอเลยรอเลยร้าน
โอ้ย
ก็มีแค่3ร้านนี้นะครับ
ดีดนิด
<laughs> เดี๋ยวทุกคนจะลืม3ร้านนี้ไปถ้าได้กินร้านผม
โอเคเป็นแนวไหนเป็นแนวไหน
อุ้ย
แนวภาคอีสานนิดนึง
อีสานด้วยโอ้
มาเต็มแน่เลยอย่างเงี้ย
ยของชอบมา
แกไม่รอดแน่ อ้าวโยน
ไป
โยน
รายการ ชี้เป้าถูกและดีวันนี้นะครับผมจะพาไปกินร้านส้มตำที่ดีที่สุดและก็อร่อยที่สุดในย่านพระนั่งเกล้าครับ ก็ ฝากไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ <laughs> ฝาก <laughs> เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกินครับเพราะว่าชี้เป้าที่เห็นแบบไอ้พวกนั้นอ่ะมันไปตอนกลางวันกันเนี่ยผมจะพาไปตอนดึกๆเนี่ย นี่เดี๋ยวไปกันเลย น้องๆ Let's go มาถึงแล้วนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านลาบเป็ดวารินนะครับอยู่แถว ราชพฤกษ์นะครับ ก็จะเป็นเพลงกับแนวลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึง ร้านปิดตอนตี 2นะครับใครผ่านมาก็แวะมาได้นะครับของที่ signature ของร้านนี้ก็จะเป็นลาบเป็ด เพิ่มกรอบนะครับแล้วก็ลาบหมูสูตรเฉพาะของร้านครับ ผมก็สั่งไป2อย่างก็อยากจะให้พี่ๆมาลองกินเดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ กัด ก็ได้มาแล้วนะครับทั้งสองอย่างนี้เป็น ลาบเป็ด เพิ่มกรอบกับเสือร้องไห้ อุ้ยทำเหมือนมัดจุเลย เป็นลาบเป็ดที่ ไม่เหมือนใคร มันนัวมาก นี่เดี๋ยวได้กิน เสือร้องไห้ดู นี่กับน้ำจิ้มแจ่ว ร้องไห้เป็นอย่างที่นุ่ม เพราะคือร้านอื่นจะ เหนียวเหนียว ร้านนี้นุ่มมากครับ ก็ขอจบการ รีวิวเท่านี้เดี๋ยวไปเจอที่สตูต่อครับ
ยอด
เป็นไง
โหน่ากินมากหมูคลุกฝุ่น
ไม่ใช่ เดี๋ยวร้องไห้
อ๋อเดี๋ยวร้องไห้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยอยากกินอยากกินแบบ
สี่อย่าง
อยากกินมากโอ้ มีแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละ
เอ้า
มีแค่นี้
อะไรเนี่ยมันเต็มอย่างเงี้ย
ความอร่อยมันจะมีนิดเดียว
โอ้ จานนี้เท่าไหร่นะ
95
95 บาทลาบเป็ด
เป็ดนะ
95 บาทมีอะไรบ้าง
เขาเขียนว่าลาบเป็ด signature เพิ่มกรอบ
กรอบคืออะไรคะ
เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมาลองดู
ไม่คือพอเราไปกินที่ร้านใช่ไหมเขาเดินมาถ่ายรูปเรา
แบบอ่ะถ่ายรูปเลยค่ะ
ก็แอะ ปึ๊บเสร็จแล้วพอเราเดินพอจ่ายเงินเสร็จจะกลับประตูร้านจะมีโต๊ะแล้วเขาก็เอารูปไว้ขายเรา
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเพิ่มกรอบอ่ะ รูปจะใส่กรอบมา
มีกรอบมาให้
เนี่ย
อ๋อไม่เป็นอย่างนั้นเหรอใช่
ขอยกกลับบ้าน
มันมีอะไรเหมือน texture กรอบๆนี่ป่ะ
ลองชิมดูว่ามันเป็นกรอบมันคืออะไร
มันกรอบจริงไหม
มันเหมือนกากหมูป่ะ
กากหมูกากหมู
feel อร่อยนะ
อร่อยนะ
เป็นเล่น
ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียว
ทำไมถึงเลือกร้านนี้นะ
เพราะว่า
ตอนที่ได้รับโจทย์ไปเนี่ย
ผมรู้สึกว่าการที่เราจะซื้อลาบหนึ่งอ่ะมันต้องแบบต้องไม่ธรรมดาแล้วก็รักผมก็ราคาช่างมันเพราะผมแบบก็
เน้นอร่อยเน้นอร่อย
แบบผมมันติดแกรมอ่ะผมมันติดแกรมอ่ะ
It's the one and only D-O Double G.
ลาบผมติดแกม
เมนูนี้ เสือร้องไห้ทำไมเสือร้องไห้
เพราะ
ได้น้อย
ทำให้เราตอนเช้าผมแบบมานั่งเวฟใช่ไหมแล้วผมก็
อ๋อเขาไม่ได้ให้มาเท่านี้
ใช่แล้วผมก็เนี่ย
ใครเดินผ่านก็
ผมห่อแม่ผมก็เลยหยิบไป3ชิ้นกิน
3เลยเหรอ
ใช่
กูก็3
อ้าวเฉลยเลยว่าที่มันน้อยเนี่ย
เดินไปเดินมามัน
คือพี่เหรอ
เอ้ยหนึ่งเอ้ยหนึ่ง
ถึงว่าไม่น้อยปกติเยอะกว่านี้ครับ
พอถ้าเสือได้เท่านี้ร้องไห้เลย วัวตัวนี้มัน เหมือนนอนทั้งวันเนาะดูไม่มีกล้ามเนื้อเลย
มัน
อันนี้ร้านนี้จะเน้นมันแบบ
หอมมาก
กินมัน
หอมอร่อย
หอมโคตร
เฮ้ยอร่อยมากไอ้บ้า
นี่อร่อยโคตรเลย
แล้ว80 บาทก็ถือว่าโอเคนะจากปริมาณตั้งต้นมันที่ไม่ใช่ที่เรากินกันไป
ตอนแรกมันเยอะกว่านี้
แต่ว่าถ้าร้านส้มตำในห้างอะไรเงี้ยก็ พวกเสือร้องไห้อะไรเงี้ยก็คือแบบ200อยู่นะมาอันนี้ก็เป็นลาบแบบที่อร่อยด้วยไม่ได้ทำง่ายๆอ่ะหมายถึงว่ามีลูกเล่นมีพริกขั่วมีแบบ มีกากอะไรของเขาเนี่ย
เดี๋ยวผมมาแก้ตัวใหม่
นี่
คลิปหน้า
จะเป็นแถวบางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ตัด
อ๋อ คลิปหน้ากลับจะบอกว่าอะไรนะพี่คลิปหน้า
แก้ตัว
แก้ตัวอ๋อแต่อันนี้อร่อยนะคือไม่ได้ไปบอกว่าร้านไม่อร่อยนะ
จะเอาแบบเต็มโต๊ะอ่ะ
ก็ใครรู้สึกว่าร้านไหนคุ้มค่าร้านไหนน่ากินร้านไหนเคยกินอะไรยังไงก็ลองเม้นกันมาดูครับถ้าอยากดูชี้เป้าถูกและดีอีกอยากให้วนเวียนเปลี่ยนใครมาเอาพี่มาร์ทมานั่งบ้างไหมคือพี่มาร์ทอ่ะมันเป็นคนที่กินของคนอื่นอย่างเดียวเลยในคอนเทนต์นี้ยังไม่เคยเป็นคนที่ต้องไปเสาะหามาเองเลย ก็ถ้าอยากให้พี่มาร์ทไปเสาะหามาสู้ก็เม้นบอกมาได้หรือว่าอยากให้พี่เจนนี่ลองมาบ้างเพราะว่าเขาอะแกล้งเขาล้อเลียนร้านในโค้ดเยอะมาก โอเคครับก็ MNK Squad ขอลาไปก่อนวันนี้กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบแต่ถ้าเกิดไม่ชอบ กดไลค์อย่างเดียวเราไปกด sub ช่องเพราะว่ามีปล่อยเกาะให้ดูนะ มีถูกแพงให้ดูด้วยแล้วก็ยังมี50 40 30มีคอนเทนต์ดีๆเต็มไปหมดเลย
ถูกแพง
ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ไม่เป็นไรกดไปดูคลิปอื่นได้
กดดูไว้แต่ปิดเสียงก็ได้ปิดเสียงไว้
ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
จุกรูจุกรู